นะครับวันนี้เดี๋ยวเรามานะครับอัดคลิปวิดีโอนะครับ เกี่ยวกับการใช้งานของเจ้าตัวนะครับSolar Power Box Camping นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ลูกค้าได้สั่งประกอบขึ้นมานะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้เป็น12 โวลต์ 100 แอมป์นะครับ ขับ power 220 โวลต์อยู่ที่ 1,000 วัตต์นะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งทำนะครับ ตัวนี้น่าจะไปที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ นะฮะ แล้วก็จะมีอีก 2 ตัวนะครับ ก็จะมีทางภาคเหนือนะครับ เชียงรายเชียงใหม่นะครับ เซตนี้จะเป็นเซต50 แอมป์นะครับ ก็จะมีขนาดเล็กกว่านะครับ ถ้าตัว100 แอมป์ก็จะมีขนาดที่ตัวใหญ่กว่านะครับ นะฮะ เดี๋ยวเรามา ดู การทำงาน การใช้งานของเจ้าตัว Solar Box ตัวนี้นะครับ นะฮะ นะครับ Solar Box ของเราก็จะมี เซตเบรกเกอร์ของ แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ Chino timer นะครับ แล้วก็เป็นเบรกเกอร์ ตัวที่1นะครับ คุมโซนใช้งาน ปลั๊ก 2.5 มิลนะครับ 2 ตัวนี้นะครับ โดยใช้เบรกเกอร์ตัวที่1นะครับ เบรกเกอร์ตัวที่2นะครับ ก็จะคุมตัวUPS นะครับ ที่เอาไว้ชาร์จโทรศัพท์นะครับ เบรกเกอร์ตัวที่3นะครับ ก็จะเอาไว้คุมนะครับ ช่อง DC จุดบุหรี่นะครับ เบรกเกอร์ตัวที่4นะครับ นะฮะก็จะไว้คุมนะครับ โซน เบรกเกอร์ ชุดเสียบของ ก้นบุหรี่ 12 โวลต์นะครับ ชุดคุมตัวที่5นะครับเบรกเกอร์ตัวที่5นะครับ ก็จะเอาไว้นะครับ เป็นช่องจุดบุหรี่ ของตัวสุดท้ายนะครับ ในส่วนของเบรกเกอร์ตัวสุดท้ายเนี่ยครับ ก็จะเป็นเบรกเกอร์คุมทางด้านไฟ 220 โวลต์นะครับ ในส่วนของปลั๊ก 4 ชุดนี้นะครับ นะฮะ เสร็จแล้วนะครับก่อนที่จะเริ่มใช้นะครับ ทุกครั้งที่จะเริ่มใช้นะครับลูกค้าก็สามารถก็จะยกเบรกเกอร์ฝั่งแบตเตอรี่ขึ้นนะครับ นะฮะ หน้าจอ port lamp ของแบตเตอรี่ก็จะโชว์สถานะขึ้นมานะครับ นะครับ13 โวลต์ 100%นะครับโชว์แค่ขีดแบตเตอรี่ด้วยนะครับ นะฮะ พอยกเบรกเกอร์ตัวนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ชุดของระบบ DC ทั้งหมดนะครับ ด้านล่างนี่ครับเป็นระบบ DC ทั้งหมด 12 โวลต์นะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับ นะยกขึ้นมาก็สามารถใช้งานได้เลย นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ชุดเสียบ 5.2 มิลนะครับ 2 ช่อง นะครับ ตอนนี้ก็ ถ้าเสียบใช้งานนะครับ โดยยกเบรกเกอร์ตัวที่ 1 ขึ้นแล้วนะครับ นี่ครับ สถานะไฟก็โชว์นะครับนะฮะ นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะดับนะครับ พอดับเสร็จแล้วลองเสียบปั๊บนะครับ นะครับ นะฮะ เสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของช่อง UPS นะครับ ก็จะคุมด้วยเบรกเกอร์ตัวที่ 2 นะครับ นี่ฮะ คุมด้วยเบรกเกอร์ตัวที่ 2 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ 3 นะครับ 3 4 5 นะครับ ตอนนี้ผมต่อ เบรกเกอร์พัดลมไว้นะครับ ตัวที่ 5 ครับ เบรกเกอร์พัดลม DC 12 โวลต์นะครับ นี่ฮะ 12 โวลต์ถ้าเราปิด นะครับ ถ้าเราปิด นะครับ แต่ถ้าเราเปิดใช้นะครับ โดยการเสียบผ่าน ช่องจุดบุหรี่ ช่องที่ ระดับลงก่อนนะครับ ช่องที่ 1 2 3 ช่องที่ 3 นะครับ นะฮะเราไล่ขึ้นมาเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นช่องนี้นะครับ นะครับ เสร็จแล้วฮะ ในเจ้าตัว power box เราก็จะมีชุด ไฟฟ้า 220 โวลต์อยู่ด้วยนะครับ โดย สวิตช์ไฟฟ้า 220 โวลต์ก็จะอยู่ที่ ปลั๊กสีเขียวด้านล่างนะครับ ข้างบนนี้ก็จะเป็น port lamp หลอดไฟโชว์สถานะ อินเวอร์เตอร์ทำงานนะครับ เสร็จแล้วส่วน Chino timer ก็จะแจ้งสถานะไฟที่จ่ายออกมานะครับ เรากด นะครับ อินเวอร์เตอร์โชว์สถานะออกมาแล้วนะครับ นะฮะพอเขาปล่อยไฟนะครับมานะครับเขาก็จะมีเบรกเกอร์คุม ชุดปลั๊ก AC ฝั่งนี้นะครับ หากเราไม่ยกนะครับนะตอนนี้ผมต่อไฟนะครับออกไปนี้นะครับ นะ มีไฟ ลาวแล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ หากยกขึ้นนะครับ เราต้องยกตรงนี้ขึ้นนะครับ นะฮะ นะครับ ในส่วนของการชาร์จแบตครับ ในส่วนของการชาร์จแบตก็เหมือนกันครับ นะครับ ในฝั่งตัวนี้นะครับ ในฝั่ง ปลั๊กเสียบของ 2.5 มิลเนี่ยฮะ ก็จะทั้งใช้ทั้งเสียบทั้งใช้ทั้งชาร์จนะครับ ในตัวเดียวกันนะครับ การชาร์จนะครับ เราต้องยกเบรกเกอร์นะครับ ตัวที่ 1 ขึ้นเสมอเพื่อจะให้ ชุด ฝั่ง ชุดเสียบ 5.2 ในทำงานนะครับ นะฮะ พร้อมยกเบรกเกอร์แบตเตอรี่ขึ้นนะครับ นะฮะ ทางเราก็จะแถม เจ้าตัว switching ชาร์จแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับให้ไปนะครับตัวนี้เป็นการ ให้ไปในงานค่อนข้างดีนะครับนะฮะก็จะเป็นการชาร์จที่ 14.6 นะครับ ค่าการชาร์จอยู่ที่ 10 แอมป์นะครับตัวนี้ก็ให้ไปนะครับ ให้ไปพร้อมกล่องเลยนะครับ ลักษณะการชาร์จนะครับ หากเรามีการเสียบ ปลั๊กชาร์จที่บ้านนะครับ เขาจะขึ้นสถานะสีแดงนะครับนะฮะสถานะสีแดงนะครับนะฮะ สถานะสีแดงแต่หากลงเบรกเกอร์แบตเตอรี่นะครับที่ลงเบรกเกอร์ของชุดปลั๊ก 5.2 ลงนะครับ เห็นไหมครับเขาจะโชว์สถานะโดยที่ไม่สามารถที่ชาร์จได้นะครับแต่หากยกเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ เขาโชว์สถานะที่ชาร์จสีแดงนะครับ พอชาร์จเต็มเขาจะขึ้นสีเขียวนะครับอัตโนมัตินะครับไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรทั้งนั้นนะครับในตัวเขาก็จะมีพัดลมระบายอากาศในตัวเลยนะครับของเจ้าตัว switching charge นะครับ นะฮะ ส่วนเจ้าตัว วัสดุนะครับก็จะเป็นไฟเบอร์ นะครับแข็งแรงทนทานเหมือนกระเป๋าเดินทางเลยนะครับนะฮะ ก็จะมีทั้ง ปิดด้านหน้านะครับ แล้วก็ ปิดด้านหลังนะครับปิดด้านหลังนะครับ เดี๋ยวให้ดู ในส่วนของด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมเปิดตัวนี้ให้นะฮะในส่วนของด้านหลังก็จะมี ช่องเก็บ สัมภาระนะครับก็จะมีเจ้าตัว เก็บ หลอดไฟนะครับเก็บหลอดไฟเก็บ charger ในการชาร์จนะครับ เข้าไปนี้เสร็จแล้วเวลาปิดนะครับ เราก็เอามาปิดไว้ด้านหลังนะครับ ปิดแล้วก็ รูดซิป นะครับ ปิดในทางด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมหันตัวนี้มาให้ดูนะครับ การยึดล็อก ก็ไม่ยากครับนะฮะ ตัวนี้นะฮะเขาก็จะ ติดมากับทางด้านฝานะครับพอเข้ามาเกี่ยวกับทางด้านตัวเครื่องนะครับก็จะหมุนปิด นี่เลยนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ นะฮะ หมุนปิดนะฮะ หมุนปิด ล็อกปิด ล็อกได้เลยด้านหูนี่ก็จะมีหูหิ้วให้สองข้างนะครับ มีหูหิ้วให้สองข้างนะครับ กล่องเป็นไฟเบอร์ครับแข็งแรงทนทาน ครับ พกพาไปไหนสะดวกนะครับ นะฮะ นะฮะ ก็ลูกค้า สั่งตัวนี้ไปที่อุบล 12 โวลต์ 1,000 วัตต์ 100 แอมป์นะครับ12 โวลต์ 1,000 วัตต์ 50 แอมป์ 12 โวลต์ 1,000 วัตต์ 50 แอมป์นะครับ ขึ้นภาคเหนือนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงฤดูการนอนแคมป์แล้วนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ทักเข้ามานะครับ หรือต้องการที่จะมีฟังก์ชันเสริมนะครับ นะฮะในส่วนของการ ชาร์จแบตลิเธียม ชาร์จแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ทักเข้ามาแล้วก็ อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ ก็อาจจะทำชุดชาร์จให้นะครับ แต่นี่เราดีไซน์ เป็น standard ของเราจะเป็นงานแบบนี้นะครับ นะฮะก็จะมี ข้อมูล ที่ให้ไปก็จะมีโดยประมาณนี้นะครับ เช่นมี โชว์สถานะแบตเตอรี่ โชว์สถานะไฟ AC เบรกเกอร์แบต ชิโน timer แล้วก็ เบรกเกอร์ลูกย่อยของ แต่ละ โซนของเจ้าตัว ไฟ DC นะครับ แล้วก็จะมีเบรกเกอร์คุม AC นะครับ นะฮะ เจ้าตัวกล่องอยู่ด้านในนะครับ เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ไม่อันตรายนะครับ เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตตัวนี้ 100 แอมป์ชุดนู้น 50 แอมป์ นะครับ ตัวนี้จะเป็นงาน ของทาง เราเลยนะครับ ก็ยิง เลเซอร์เลยนะครับ นะฮะ หากใครสนใจก็สอบถาม นะครับ ทักเข้ามาได้นะครับนะฮะวิธีการใช้งานก็ใช้ง่ายๆครับ นะฮะ ก่อนที่จะออกจากบ้านก็ชาร์จโดยประมาณ 1 คืนแบต100แอมป์ก็เต็มนะครับ ชาร์จโดยประมาณ 1 คืนแบต100แอมป์ก็เต็มนะครับ ก็เหมาะสำหรับนอนแคมป์ เข้าป่า นะครับ นอนไร่นอนสวน นะครับ ก็เหมาะสำหรับกับ รถยนต์ บรรทุกรถแมคโครนะครับ ที่ออก ไป พื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ ก็สอบถามทักเข้ามานะครับนะฮะ ทักเข้ามาได้นะครับ มาสอบถามราคานะครับนะฮะก็สนใจก็ทักเข้ามาเบอร์โทร 0806511686 นะครับ เบอร์โทร 0806511686 นะครับ ID Line TOP 230128 นะครับ สำหรับวันนี้ก็มารีวิวการใช้งานนะครับ ก่อนที่จะส่งให้ลูกค้า เพราะว่าลูกค้า ก็ยังไม่ได้จับงานนะครับ ก็ไว้ใจให้ทางเรา ประกอบนะครับ แล้วก็จะนำส่ง นะครับ นะฮะ สำหรับ ทาง Top Solar Cell ก็มี ข้อมูลที่จะมา แนะนำแล้วก็มา อธิบายการใช้งานของเจ้าตัว Top Solar Power Box Camping เพียงเท่านี้นะครับ นะฮะหาก สนใจงาน แบบไหนก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ นะฮะสำหรับวันนี้ Top Solar Cell ขอสวัสดีครับ